รื่อง VTEC CVT FC เดี๋ยวเราชมรถกันได้ค่ะคันนี้มาเลยลำดับต่อไปลูกค้าตามรายการแจ้งเลยนะ 34 นะคะคันนี้รถปี 17 77 นะ เครื่องยนต์ 1,800 สิตรถเกียร์ต้นนะคะ พิจารณาก่อนได้เรียนตามเรียนแจ้งครบถ้วนแล้ว มาค่ะมาชมกันได้ หากรับได้เปิดราคามานะสำหรับคันนี้ ราคาเปิดประมูลค่ะ 315,000 บาท หนึ่งท่านขอบคุณค่ะหน้าลานเปิดมาแล้วสอดตามราคาได้ได้มากกว่าที่เชนได้ค่ะ 315,000หน้าลานประมูลนะ 31517 ไม้สับบิดได้ 17 ที่ลายค่ะ 19 ระเปลี่ยนหน้าลานประมูลค่ะ
เปลี่ยน
31921 หน้าลานนะสับบิดได้ค่ะ3 1ให้ลานประสับบิดได้ค่ะ 321 แล้วนะ 23 ระเปลี่ยนสับบิดได้ค่ะ 323 หน้าลานประมูลด้านข้างช่วยตอบได้ค่ะ 5,000ไหมคะออนไลน์มาแล้ว 5,000 7,000 ระเปลี่ยนสับบิดได้ค่ะ
เปลี่ยน
9,000 หน้าลานประมูลค่ะ 329 หน้าลานก่อนนะ
เปลี่ยน
31 ระเปลี่ยน 3335สับบิดได้ค่ะ
เปลี่ยน
335 หน้าลานประมูลตรงกลาง 335,000 7,000 ราคาสู้มาค่ะสับบิดได้ยกได้นะคะ
เปลี่ยน
9,000 ราคาเปลี่ยน 339 หน้าลานประมูลค่ะ
เปลี่ยน
339 41 ราคาสับบิดได้ค่ะ 43 หน้าลานประมูลนะคะ 343 ให้ลานประมูลสับบิดได้ 45 เราเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
345,000 หน้าลานประมูลตรงกลางแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่นะคะ 345,000 7,000 ราคาสู้มาออนไลน์ 34749 หน้าลานสับบิดได้ค่ะ
ออนไลน์ เปลี่ยน
349,000 ราคาตอนนี้อีกไหมไหมคะได้มากกว่ากดได้ 351 ราคาเปลี่ยน 53 เราเปลี่ยนสับบิดได้
ออนไลน์เปลี่ยน
353,000 หน้าลานประมูล 353,000 353,000 นับ 1 353,000 นับ 2 353,000 บาทราคาตอนนี้อยู่ที่หน้าลานนะสู้ต่อมาอีสมาร์เชิญกดได้ตามราคาได้เชิญค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
353,000 บาทนะราคาตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าหน้าลานประมูลค่ะ นับ 3ไหมค่ะ
353,000 บาทหน้าลานนะคะ 8051 8051 ประมูลได้เป็นราคา 353,000 บาท ยินดีกับลูกค้าหน้าลานประมูลด้วยนะคะ